สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ IMCTNEWS Podcast วิเคราะห์เจาะข่าวประเด็นลึก กับผมทนง ขันทองประจำวันศุกร์ที่ 7 กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2568 ราคาทองคำฟิวเจอร์สร้างสถิติสูงสุดที่ 2,900 เหรียญต่อ ออนซ์นะครับ ราคาทองคำพุ่งแตะระดับสูงสุดอย่าง ไม่เคยมีมาก่อนนะครับในวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา เนื่องจาก สัญญาซื้อขายทองคำล่วงหน้าเดือนเมษายนทะลุ 2,900 ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์นะครับเป็นครั้งแรก ในประวัติศาสตร์เลยทีเดียว นับว่าเป็นช่วงการซื้อขายที่ราคาทำลายสถิติ 3 วันติดต่อกันแม้ว่าราคาโลหะมีค่า จะแตะระดับเหนือ 2,900 ดอลลาร์ในช่วงสั้นๆแต่ก็ปิดที่ 2,883.50 ดอลลาร์นะครับเมื่อเวลา 16:40 น.ตาม เวลา ต่างประเทศเมื่อวานนี้นะครับเช้าวันนี้ ราคาทองคำสปอตนะครับที่ซื้อขายส่งมอบ ช่วงข้ามคืนนะครับอยู่ที่ระดับ 2,857 ถึง 2,858 เหรียญต่อออนซ์ สำหรับราคาทองคำพุ่งขึ้นเกิดขึ้นพร้อมกับความกังวล ใจของนักลงทุนที่เพิ่มขึ้นเกี่ยวกับความสัมพันธ์ทางการค้า ระหว่าง ประเทศนะครับที่ คาดว่านะครับจะมีความทวีความรุนแรงมากขึ้น หลังจากที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐประกาศ เพิ่มอัตราภาษีนะครับสำหรับจีน 10% และก็ถูกจีนตอบโต้ใน ลักษณะเดียวกันในขณะที่ทรัมป์ มีการชะลอการขึ้นภาษี สินค้านำเข้า 25% สำหรับแคนาดา และเม็กซิโกเนื่องจากว่ามีการเจรจาต่อรองกันในการดูแล เรื่องชายแดนดูแลเรื่อง ผู้อพยพเข้าเมืองอย่างผิดกฎหมายรวมทั้งเรื่องของยาเสพติด แต่ว่าสงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับจีน มีการเปิดฉากขึ้นและ ดูแนวโน้มแล้วจะ ทวีความรุนแรง มากยิ่งขึ้นรวมทั้งความเสี่ยงทางด้านภูมิรัฐศาสตร์ด้วย ประเด็นนี้คือประเด็นที่สำคัญนะครับที่ ทำให้ความเชื่อมั่นนะครับของตลาดกระทิงและดอลลาร์สหรัฐ อ่อนลงนะครับโดยดัชนีดอลลาร์หรือว่า US Dollar Index นะครับร่วงลง 1.77% ตั้งแต่วันจันทร์มาอยู่ที่ 107.47 ซึ่งคิดเป็นการลดลง 0.34% ในช่วงการซื้อขายเมื่อวานเพียง อย่างเดียวดัชนีดอลลาร์เป็น ดัชนีที่นักลงทุนจับตามองนะครับเนื่องจากว่ามีความสัมพันธ์กับการ เคลื่อนไหวกับราคาทอง ส่วนหนึ่งนะครับแม้ว่าจะไม่ทั้งหมดนะครับ เพราะว่าถ้าหากว่าดัชนีนี้ตัวเลขสูงกว่า100นะครับ ถือว่า ดอลลาร์แข็งค่าเมื่อเทียบกับสกุลเงิน ที่อยู่ในตะกร้าเงินที่เป็นคู่ค้าของทางด้านสหรัฐโดยสกุลเงินยูโรเป็น สกุลเงินที่มีน้ำหนักมากที่สุดในตะกร้าเงินนะครับ ถ้าหากว่าดอลลาร์แข็ง ทิศทางการเคลื่อนไหวของทองคำ ก็มีแนวโน้มที่อ่อนค่าลงถ้าหากว่า ทองคำนะครับ มีราคาสูงขึ้นดอลลาร์ก็อ่อนค่าลงนี่คือการเคลื่อนไหวที่เป็นไปในทิศทางที่ ตรงข้ามกัน ระหว่างทองคำ กับทางด้าน US ดอลลาร์แต่ระยะหลังเราเริ่มเห็นนะครับว่าราคาทองคำพุ่งขึ้น โดยที่ไม่ได้สนใจ การเคลื่อนไหวของดอลลาร์มากนักนะครับอันเห็น ได้จากตลาดพันธบัตรรัฐบาลของสหรัฐที่แม้ว่า ยิวจะสูงขึ้นนะครับถ้ายิวสูงขึ้น ก็จะทำให้ มีแรงดึงดูดใจที่จะลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐมากกว่าสินทรัพย์ที่ไม่ให้ผลตอบแทนอย่างเช่นทองคำนะครับแต่ว่าการเคลื่อนไหวของราคาทองคำกลับพุ่งนะครับ ไปตามยิวหรือว่าอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ แสดงให้เห็นว่าปัจจัย นะครับของทางด้านการเคลื่อนไหวของ US ดอลลาร์การเคลื่อนไหวของอัตราผลตอบแทนของพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐกำลังถูกตัดขาดจากการเคลื่อนไหวของราคาทองคำ ซึ่งนักลงทุนมองว่าเป็นตัว hedge นะครับเป็นตัวประกันความเสี่ยงของทุกอย่างเนื่องจากว่าทองคำเป็นเงินที่แท้จริงเป็นมันนี่ที่แท้จริงเป็นทรัพย์สิน ที่ไม่ต้องผูกไม่มีความผูกพันนะครับไม่มีภาระผูกพัน กับ คู่กรณีหรือว่า ผู้อื่นนะครับดอลลาร์เป็นของรัฐบาลของสหรัฐจะเพิ่มจะลงลดลงยังไงก็ได้จะพิมพ์เพิ่มนะครับ อย่างไรก็ได้ส่วนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐก็เป็นหนี้ที่กระทรวงการคลังของสหรัฐออกมาเพื่อที่จะ finance งบประมาณขาดดุลหรือว่า finance งบประมาณการใช้จ่ายของทางด้านรัฐบาลของสหรัฐนะครับมีความเสี่ยงนะครับแต่ว่าการถือครองทองคำโดยเฉพาะยิ่งทองคำแท่ง ไม่ได้มี ความ เสี่ยงนะครับ อย่างที่ ได้เรียนฟังได้ทราบนะครับ แม้ว่าการ เก็บภาษีของเม็กซิโกและแคนาดาจะถูกระงับเป็นการชั่วคราวแต่ว่าการตอบโต้ของปักกิ่งนั้นรวดเร็ว แล้วก็ค่อนข้างที่จะ เด็ดขาดนะครับโดยจีนเองประกาศมาตรการตอบโต้ รวมถึงการเก็บภาษี 15% นะครับสำหรับการนำเข้าถ่านหินของสหรัฐและก๊าซธรรมชาติเหลว ซึ่งจะมีผลบังคับ ในวันที่ 10 กุมภาพันธ์ มาตรการเพิ่มเติมได้แก่การขึ้นภาษีน้ำมันดิบของสหรัฐอเมริกา 10% ผลิตภัณฑ์ยานยนต์ที่รับการคัดสรรและอุปกรณ์ทางการเกษตรพร้อมด้วยการควบคุมการส่งออก แร่ธาตุที่สำคัญ ใหม่ๆนะครับ ความ ตึงเครียดที่ทวีความรุนแรงขึ้นระหว่างสองประเทศเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดในโลก กระตุ้นนะครับให้นักลงทุนมองหาสินทรัพย์ที่ปลอดภัยโดยเฉพาะยิ่งทองคำ ทาง Kitco News นะครับรายงานเพิ่มเติมนะครับว่าสถาบันการเงินอย่าง Citigroup และ UBS มีการ พร้อมใจนะครับปรับเพิ่มคาดการณ์ราคาทองคำปี 2025 สู่ระดับ 3,000 เหรียญ ต่อออนซ์ครับหลังจากที่ นโยบายของโดนัลด์ทรัมป์สร้างความปั่นป่วนในระบบการค้า ทั่วโลกรวมทั้งมีแรงซื้อจากธนาคารกลางทั่วโลก นะครับ เข้าไป ถือครองทองคำแทนสินทรัพย์ ที่ มองแล้วนะครับมีความเสี่ยงก็คือพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐนะครับ ในปีที่แล้วนะครับ ธนาคารกลางทั่วโลกได้ซื้อทองคำ ร่วมกันเกินระดับ 1,000 ตันนะครับติดต่อกัน เป็นเวลา 3 ปีตั้งแต่ปี 2022 2023 2024 นะครับธนาคารกลางทั่วโลก เริ่มที่จะหันหลังให้กับการถือครองพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ ขายออกไปได้ดอลลาร์ออกมาแล้วไปถือครองทองคำแทน การซื้อทองคำของ ธนาคารกลางนะครับเป็นปัจจัยสำคัญที่ผลักดันราคาทองคำให้สูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญตลอดระยะเวลา 3 ปี ที่ผ่านมา นักวิเคราะห์ของ Citigroup ระบุว่าตลาดทองคำยังคงจะแข็งแกร่งภายใต้นโยบายทรัมป์ 2.0 โดยมีปัจจัยหนุนจากสงครามการค้าความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ที่กระตุ้นให้ตลาดเกิดใหม่ กระจายความเสี่ยงและลดการพึ่งพาดอลลาร์ ล่าสุดนะครับทาง Citigroup นะครับได้ปรับเป้าราคาทองคำในอีก 3 เดือนข้างหน้าเป็น 3,000 ดอลลาร์ต่อออนซ์จากเดิม 2,800 ดอลลาร์ซึ่งทองคำ ราคาทองคำนะครับทำลายไปแล้วเมื่อสัปดาห์ก่อน นะครับ พร้อมกันนี้นะครับ Citigroup ได้ปรับราคาเฉลี่ยทั้งปีของทองคำในปี 2025 นี้เป็น 2,900 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับ ถ้าหากว่าไปมองดูปัจจัยความเสี่ยงของดอลลาร์จริงๆแล้วก็เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับเนื่องจากว่า ปีนี้ปีเดียวนะครับ หนี้ ของทางรัฐบาลสหรัฐนะครับที่จะครบอายุที่จะต้อง จ่ายหรือว่าไถ่ถอนคืนประมาณ9ล้านล้านกว่าเหรียญนะครับ นึกภาพดูนะครับ ว่าทาง กระทรวงการคลังสหรัฐต้องออกพันธบัตรใหม่จำนวน กว่า9ล้านล้านเหรียญเพื่อที่จะไถ่ถอน หนี้เก่า นอกจากนี้เองงบประมาณของปี 2025 นี้ก็จะมีการขาดดุลประมาณเกือบ2ล้านล้านเหรียญเพราะฉะนั้นเอง บวกกันไปแล้วนะครับ พันธบัตรใหม่ที่จะต้องออกมาประมาณ12ล้านล้านเหรียญนะครับ เพื่อที่จะไถ่ถอนหนี้เก่า กับเพื่อที่จะรองรับการก่อหนี้ใหม่นะครับของรัฐบาลสหรัฐเป็นตัวเลขที่มหึมานะครับ เท่ากับว่าเป็นการเพิ่มปริมาณของเม็ดเงินเข้ามา สำหรับการออกพันธบัตร ของรัฐบาลสหรัฐหรือว่าของกระทรวงการคลังถ้าหากว่า ไม่มีกำลังซื้อพอนะครับหรือว่าดีมานด์ในตลาดมีไม่พอ ในช่วงจังหวะเวลานี้ที่ ความมั่นใจใน US ดอลลาร์ไม่เหมือนเดิมนะครับในภาวะสงครามทางด้าน การเงิน ทาง Federal Reserve หรือธนาคารกลางของสหรัฐ อาจจำเป็นนะครับที่ต้องเข้ามาซื้อพันธบัตรในกรณีที่ขายไม่ออกนะครับการ monetize หรือว่าการซื้อพันธบัตรรัฐบาลโดยธนาคารกลางนี้ ก็จะเป็นการเพิ่ม ปริมาณดอลลาร์เข้าไปในระบบการเพิ่มปริมาณดอลลาร์เข้าไปในระบบ ก็จะทำให้เกิดแรงกดดันของทางด้านเงินเฟ้อนะครับในช่วงที่ผ่านมาเงินเฟ้อของสหรัฐ สูง ขึ้นไปมากๆนะครับจากการเพิ่มการใช้จ่ายของงบประมาณขาดดุลโดยเฉพาะอย่างยิ่งตั้งแต่ช่วงที่โควิดระบาดนะครับรัฐบาลกลางมีการเพิ่ม การ ใช้จ่ายการขาดดุลเป็นจำนวนมาก หลายล้านล้านเหรียญนะครับเป็นระยะเวลาหลายปีติดต่อกันบวกกับนโยบายการเงินซึ่งค่อนข้างที่จะผ่อนคลายนะครับ ทั้งหลายทั้งปวงนี้ก็เป็นการทำให้ค่าเงินดอลลาร์เสื่อมความ มั่นใจของผู้ถือครองดอลลาร์ลดลงไปนะครับเพราะว่าผู้ถือครองทรัพย์สินใดต้องการให้ราคามีเสถียรภาพ หรืออย่างน้อยนะครับดอลลาร์ต้องแข็งค่าขึ้นจะได้กำไรถ้าหากว่าดอลลาร์มีทิศทางที่เสื่อมค่าลง จากการพิมพ์เพิ่มปริมาณดอลลาร์ก็จะทำให้สูญเสียความมั่นใจ นี่คือสาเหตุหลักนะครับที่สำคัญที่เป็นปัจจัยที่สำคัญที่ทำให้ราคาทองพุ่งนะครับสูงขึ้นในช่วงที่ผ่านมาแม้ว่า นักวิเคราะห์ได้ตั้งเป้านะครับว่าราคาทองคำจะ อยู่ที่ระดับ 3,000 เหรียญในปีนี้แต่ยัง มองไม่เห็นนะครับว่า จะเป็นขอบเขตจำกัดนะครับราคาทองคำยังคงเดินหน้าต่อไปได้ตราบเท่าที่ทางสหรัฐอเมริกายังไม่สามารถแก้ไขปัญหา วิกฤตการณ์ทางด้านการเงินการคลังภายในประเทศได้ รวมทั้งเรื่องของสงครามการค้า และความไม่แน่นอนทางด้านภูมิรัฐศาสตร์ สำหรับนี้รายการ IMCTNEWS Podcast เวลาหมดลงพอดีติดตามรายการนี้ได้ทุกวันรวมทั้งอัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดจาก IMCTNEWS สำหรับนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ